สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่าน วันนี้ผมอ้นนะครับเซลล์โตโยต้าน่าน วันนี้จะมาพาไปชมนะครับบูธของโตโยต้าน่านของเรานะครับ งานแข่งเรือนัดปิดสนามนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 19 ตุลาคมนะครับ ที่ใต้สะพานพัฒนาภาคเหนือนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเยี่ยมบูธของเรานะครับ มีรถอะไรบ้างนะครับคันแรกนะครับจะเป็นยาริสครอสนะครับ จองในงานนะครับรับเงื่อนไขผ่อนเริ่มต้น 7,748 บาทต่อเดือนนะครับ เรามาต่อคันที่ 2 เลยนะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นน้องใหม่นะครับยาริสเอทีฟนะครับ เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ ระบบไฮบริดนะครับ เป็นรถยอดนิยมตอนนี้นะครับ ขนาดลูกค้ายังชมกันอยู่นะครับเงื่อนไขนะครับ ข้อเสนอพิเศษผ่อนเริ่มต้นนะครับ 6,891 บาท หรือนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับลูกค้าเก่าประวัติดี แล้วก็กลุ่มอาชีพพิเศษนะครับ รับไปเลยครับฟรีดาวน์ ไม่ต้องมีโอนค้ำส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษเลยนะครับ ภายในบูธของเรานะครับ ไม่ได้มีแค่ 2 รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ เราก็มีรถหลากหลายรุ่นมาสลับสับเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มาเที่ยวงานนะครับ สามารถที่จะมาแวะเยี่ยมชมบูธของเราได้เลยนะครับ